ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมา ผมกำลังคุยกับท่านเรื่อง บันทึกการท่องเที่ยว นะฮะ ลำปางเชียงใหม่ นะครับ บันทึกการเดินทาง ลำปางเชียงใหม่ เพื่อไปท่องเที่ยว เนื่องจากว่าลูกหลานเขาพาไปเที่ยวนะครับ เล่ามาให้ฟัง เมื่อตอนที่ผ่านมา ว่าไปชม พิพิธภัณฑ์ชามตาไก่ ไปวัดศรีชุม ซึ่งเป็นวัดพม่า นะครับบ่ายวันนั้น ก็ต้องไปอุดหนุน นะรถม้าลำปางสักหน่อย นะครับ เจ้ารถม้าลำปาง ก็เขาก็จะอยู่ตรง วัดอะไรสักวัดหนึ่งเนี่ยผมจำชื่อวัดไม่ได้ฝั่งตรงข้ามนะเป็นวัด ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็น ศาลหลักเมืองของลำปาง นะครับวันที่ผมไปเนี่ยเหมือนเขาจะมีจัดงานอะไรสักอย่าง ก็มีร้านรวงมาตั้งกันเต็ม นะครับ เราก็ไปจับจอง รถม้า ผมก็ บอกกับลูกหลานว่า ธรรมดาพ่อไม่ค่อยชอบนั่งรถม้า ลูกหลานถามว่าทำไม นะบอกอยากอุดหนุนแต่ถามว่าทำไม ผมก็บอกว่าสงสารม้า เวลาม้า มันต้องวิ่งพาเราไปเที่ยวในเมืองนู่นนี่นั้นอะไรเงี้ยนะ ลูกหลานก็เลยอธิบายให้ฟัง โดยเฉพาะลูก ที่เขาเป็นสัตวแพทย์ทั้งคู่ก็บอกพ่อ ความจริงไปนั่งรถม้าเนี่ย ช่วยม้านะ ม้าน่ะมันต้องเหยาะต้องย่างต้องเดินต้องก้าว นะเพราะฉะนั้นให้มันยืนนิ่งๆนะมันเบื่อจะตายมันจะต้องออกกำลัง เกิดกล้ามเนื้ออะไรต่างๆม้ามันมีความสุขอ๋องั้นเหรอเอางั้นไปนั่งกัน ทีนี้ผมบอกแล้วมัน เวลามันเดินเนี่ย มันไม่ร้อนเหรอ นะมันไม่ลำบากขามันไม่เจ็บเหรอ เขาบอกว่าอ้าวพ่อได้ยินเสียงไหมล่ะ มันก็มีเกือกม้าใช่เราก็รู้มีเกือกม้า เขาบอกม้ามันมีเกือกม้า นะแล้วมันใส่เนี่ย แล้วเขาบอกว่าเกือกม้าที่ตอกเข้าไปกับขาม้าเนี่ย นะแล้วลูกหลานเขาอธิบายผมก็อธิบายไม่ถูก แต่สรุปแล้วม้าไม่เจ็บไม่ปวด แต่เขาเปรียบเทียบให้ฟัง บอกม้ากับช้างเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างช้าง เราไปทำเกือกช้างไม่ได้ นะมีเกือกม้าเพราะฉะนั้นไอ้การที่คนเอาช้าง มาเดินในป่าปูน มาเดินในเมือง แล้วเท้าช้างสัมผัสกับพื้นร้อนๆอันนั้นแหละ เป็นความทุกข์ทรมาน ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องชื่นชมพวกเราทุกคน ที่เราไม่ให้มีช้าง มาเดินเร่ร่อน อยู่ในเมืองอีกแล้ว นะครับ ตลอดการเดินทางควบรถม้าไป ก็ปรากฏว่าเขาก็ถามว่าเอารอบเล็กหรือรอบใหญ่รอบใหญ่ก็แพงหน่อย เราก็บอกนั่งรอบเล็กก็พอครับ เขาก็พาขับไป ในเมืองแล้ว คุณลุงที่เขาขับรถม้า เขาก็ อธิบาย เป็นเหมือนมัคคุเทศก์ไปในตัวตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นก็ว่าไป ทีนี้มันประกอบกับผมหูก็ไม่ค่อยดี นะไม่ค่อยได้ยินแล้วก็ เสียงเกลือกมาแล้วกรุบกรับกรุบกรับ แต่ว่าพอไป แต่ที่จริงผมไปลำปางทุกครั้งนะ ผมก็บอกไปนั่งรถมาทุกครั้งอ่ะ เจตนาของการนั่งก็คือ ไปช่วยอุดหนุนเพราะใครผ่านไปเมืองลำปาง ก็จอดรถ นะครับแล้วก็ไป นั่งรถม้า ช่วยอุดหนุนเพื่อจะได้คงสภาพเอกลักษณ์เมืองลำปาง คือเมืองรถม้า นะครับ แล้วก็ เขาก็เปรียบเทียบกัน พูดถึงม้าเนี่ยนะ เคยมีฝรั่ง เคยสอน พนักงานคนไทย เขาใช้คำว่า do like a horse คือให้ทำเหมือนม้า หมายความว่าไง หมายความว่าม้าปกติมันยืนตาแป๊ว คล้ายๆว่าบางครั้งคุณจะโดนเจ้านายบ่นหรือคุณจะไปเจอสภาวะการอะไรที่ ไม่ถูกอกถูกใจด้วยเหตุอะไรก็ ให้รู้จัก นิ่งๆนิ่งได้เหมือนม้ายืนนิ่งทำไม่รู้ไม่ชี้ นี่ แต่ผมเอง ผมก็ชอบเปรียบเทียบ การทำงาน ของคนที่ ไม่ค่อยพลิกแพลงไม่เป็น เขาบอกเฮ้ย อย่าทำเหมือนม้าลำปาง อันนี้ไม่ได้เป็นความไม่ดีของม้าลำปางนะ ม้าลำปางเป็นยังไงครับ ม้าลำปางเป็นม้าที่ เวลาวิ่งไปเนี่ย เขาจะมีเป็นคล้ายๆเหมือน บังเนี่ยไหมมีเครื่องบัง เพื่อให้ม้าเนี่ยมองตรงทางข้างหน้าอย่างเดียว ไม่มองซ้ายมองขวา นะครับมองในมุมดีก็คือว่าคิดจะทำอะไรให้มุ่งตรงไป นะอย่าวอกแวก อย่าวอกแวก มอง แวะซ้ายแวะขวาไม่ถึงเป้าหมายสักที อันนี้มองในมุมดี มองในอีกมุมหนึ่งก็คือว่าในขณะที่เรามุ่งไปข้างหน้า เราก็ต้องมองซ้ายมองขวา และอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนบ้างแต่เป้าหมายต้องชัดเจน นะครับ เราก็ไปแสดงความชื่นชม ไปถ่ายภาพกับม้า ไปถ่ายภาพกับคนขับรถม้า คนขับรถม้าก็ ตอนที่ผมลงมาแล้ว ก็บอกเอ๊ะทำไมผมมองหน้า คุณลุงทำไมหน้าคุ้นๆนะคุยกันไปคุยกันมาอ้าวปรากฏว่า เคยเป็นแฟนรายการทิดบ้วนบางประมาทางทีวีเขาบอกโอ้ใช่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 ทีวีตอนเช้าๆใช่ไหม บอกตอนหลังไม่เห็นพอบอกที่ไม่เห็นเพราะว่า ผมก็เลิกทำมาตั้งแต่เมื่อปลายปี 2567 นะก็พูดไม่อายหรอกไม่มีเงิน นะเพราะทำทีวีมันต้องซื้อเวลา มันต้องมีค่าผลิต นะถ้าไม่มีผู้สนับสนุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยุโทรทัศน์ทำไม่ได้ มีแฟนรายการก็บอกว่า อาจารย์ ก็อยากให้อาจารย์เนี่ยทำรายการ อย่าหยุดนะเพราะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์ทำถึงจะเป็นเล่าเรื่องอะไรต่ออะไรก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นความรู้ แล้วก็สอดแทรกหลักปรัชญาให้พวกเราชอบฟังท่านว่าอย่างนั้น นะอันนี้ก็เลยบอกข่าวดี กับแฟนๆรายการทางวิทยุ นะครับ ทางวิทยุ ทั้งทาง AM เราก็เหลืออยู่ที่สวพ นะฮะที่พิษณุโลกแล้วก็สทรที่ จันทบุรี นะครับแล้วก็คลิปเสียงในปี 2569 ก็น่าจะยังคงอยู่ ที่จะได้คุยกับท่าน ต่อไป นะครับนี่ก็เป็น ข่าวดีแต่ว่ารายการอื่นๆจะเป็นยังไง ก็ต้อง อดทนรอฟังผมอีกสักนิดหนึ่ง ก็จะได้ทราบกันต่อไปนะครับ จากรถม้าถ่ายรูป นะแล้วก็ คุยกับ คนขับรถม้าเพื่อให้ทราบวิถีชีวิต ของชาว รถม้าเมืองลำปาง เขาจะดีใจมาก ถ้าคณะทัวร์คณะใหญ่ๆ ไปจอดที่ลำปางสมมติคุณจะขึ้นเชียงใหม่คุณแวะลำปางสักแป๊บหนึ่ง แล้ว ก็ ไปขี่รถม้า เขาบอกพอมีคณะทัวร์คณะใหญ่ มาเนี่ย ชาวบ้านที่ขับรถม้า ก็จะ มีความสุข นะครับและเขาบอกที่บ้านก็ไม่ใช่เลี้ยงม้าไว้ตัวเดียวก็มีหลายตัวแล้วก็คุยกัน ต่อจากนั้น ผมก็ถือโอกาสแวะเวียนเข้าไป ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นะ ประจำเมืองลำปาง เอ๊ะตรงนั้นดูเหมือนจะเป็น เทศบาลหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าวันนั้นเขามีการจัดงานด้วย นะผมก็ไปเห็นไอ้ต้นไม้ คือเราเป็นนักเกษตรไปไหนก็ดูแต่ต้นไม้ ตรงข้างศาลหลักเมือง คือต้น พุทธสุภโชค ดอกสีขาวๆ แต่ว่าไอ้พุทธสุภโชค ต้นที่ผมเห็นเนี่ย มัน ไม่ค่อยงาม อันนี้ใครฟังอยู่เมืองลำปาง ช่วยไปฟื้นฟูบูรณะหน่อย แล้วก็เห็นมีที่ใบเนี่ย ที่ใบที่กิ่งเปื้อนสีขาวๆมองแวบแรก เราก็นึกว่าอ๋อ ที่ต้นมันทรุดโทรมนี่ สงสัยมันจะโดนเพลี้ยแป้ง มาดูดกิน นะจนมันโทรม นะเหลือแต่กิ่งใบไม่ค่อยมี ไปพินิจพิจารณาดูแล้วปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพลี้ยแป้ง แต่เป็นสีขาว ที่เจ้าหน้าที่ เขามาทาสี ที่ขอบปูน แล้วไปทำให้เปรอะเปื้อน กับต้น พุทธสุภโชค แต่ อันนั้นก็แค่ไปเปื้อน ไม่ได้ทำให้ต้นทรุดโทรม ผมก็พบว่าความทรุดโทรม เกิดจากพุทธสุภโชคปกติ ต้นพุทธสุภโชค จะเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำเยอะเกิน ถ้าน้ำเยอะ จะไม่ค่อยออกดอก นะครับถ้าดอกดี ต้องอยู่ที่แดดจัดซึ่งตรงนั้นแดดจัดอยู่แล้ว แต่ ดินแน่นครับ และปรากฏว่าคนรดน้ำก็คงรดน้ำมันกลายเป็นพุทธสุภโชคที่มีน้ำขัง ต้นมันก็ใบมันก็เหลืองร่วง โทรมเพราะฉะนั้นใครจะทำบุญ กับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่เมืองลำปาง ก็ไปซื้อ พุทธสุภโชคสวยๆ แล้วก็ไปเปลี่ยน เอาไอ้ต้นที่มันโทรมน่ะเอากลับบ้านไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง นะแล้วก็ให้ดินมันร่วนมันซุย พอเจ้าหน้าที่รดน้ำน้ำจะได้ไม่ขัง นะครับนั่นก็เป็น พุทธ สุภโชคที่ข้างศาลหลักเมืองและเราก็เดิน กลับมาขึ้นรถ นะเพื่อที่จะกลับที่พัก ทีนี้ คืนวันนั้น ผมก็ยังบอกกับลูกๆบอก เมื่อวานไปกินข้าวต้ม1 บาท ทีนี้ตอนที่ร้านข้าวต้ม1 บาท ข้าวต้มบาทเดียวเนี่ย มันคนเยอะเราก็นึกว่าเข้าไม่ได้ เราก็จะไปร้านข้าวต้มขาไก่ ปรากฏว่า นั่งได้ก็เลยไปกินข้าวต้มบาทเดียว คืนนี้เราบอกเราไปกินข้าวต้มขาไก่ รู้สึกเขาจะชื่อข้าวต้มพุ้ย นะครับโอ้ก็ อร่อยอร่อย ลูกหลานก็กินกันสนุกสนาน ปรากฏว่า คุณตาเขายอมไปรับประทานอาหารด้วย ผมก็เลยได้นั่งคุยกับคุณตา ผมเลยลิ้มรสอาหารน้อยไปหน่อย แต่ก็ออกรสออกชาติ ได้คุยกันสนุกสนาน นะครับและเผอิญคืนวันที่5น่ะ ที่เมืองลำปาง เขามีการ แสดง นะมีการแสดงอะไรครับมีการแสดงแสงสีเสียง นะมีการแสดง แสงสีเสียง นะพอเรากินข้าวต้มเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ชาวคณะของเราส่วนหนึ่งก็กลับที่พัก แต่ว่าพวกผมก็แวะไปชม งาน แสงสีเสียงโอ้โห คนเยอะ จอดรถกันยาวเหยียดเลยครับ นะ ก็เดินเข้าไป ก็เขาก็มีป้ายผังงาน ว่าโซนไหนแสดงอะไรแต่ตอนที่ผมไปเนี่ยเนื่องจากว่าเรามัวแต่ไปกินข้าวต้ม การแสดงแสงสีเสียงเขาจบไปแล้ว ก็เหลือแต่แสงสีที่เขาประดับเอาไว้ นะแต่ความคึกคักของเวลาเราไปเที่ยวงานเนี่ย ก็คือ ร้านค้าขาย นะครับจะเป็นการคั่วเกาลัด และก็ จะเป็นการขายขนมข้าวต้มอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายคนก็เดินซื้อหากันเป็นที่สนุกสนาน แต่ว่า ผมมองดูร้านค้าแต่ละร้านเนี่ย ผมก็นึกชื่นชม ชื่นชมอะไร ชื่นชม ในความเป็นผู้สู้ชีวิตครับ เราไปซื้อของเนี่ย บางทีเราก็จะชอบไปต่อราคาเขา ใช่ไหม ผมเนี่ย โดยนิสัยนะ แม้ว่าจะกินอะไรไม่ค่อยได้ แต่ถ้าไปเดินดูแล้วเอ๊ะ ไอ้ร้านนี้ไม่ค่อยมีคนซื้อผมจะไปซื้อครับ ช่วยเขาอุดหนุน เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวงานแบบนี้ก็เท่ากับไปทำบุญให้เพื่อนร่วมชาติทำไปช่วยเศรษฐกิจชาติให้เงินมันหมุนเวียน ก็พอมีร้านค้าไปตั้ง เขาก็ จัดดีนะ ที่นี่เขาจัดดีเขาจัดร้านค้าด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งที่อยู่ริมคลอง เขาก็ ริมน้ำนะเขาก็มีโต๊ะเก้าอี้เล็กๆให้คนที่ไปซื้อของมาแล้วก็เอามานั่งกินนั่งรับประทานได้ นะครับแล้วเขาก็ทำเป็น ตุง อันใหญ่ๆ นะครับเป็นแสงสี นะฮะแล้วก็มีไฟ นะสปอตไลท์ส่องขึ้นไปบนท้องฟ้า ขึ้นไปเป็นลำแสงสี่ทิศ แล้วก็มีแสงสีต่างๆนะฮะที่สาดส่องลงมาที่พื้น ลูกๆหลานๆก็ไปวิ่งไปเล่นไปสนุกสนานต้นไม้ที่อยู่ริมทางขอบทางเขาก็มีไฟ ดวงเล็กๆไปประดับ ซึ่ง งานในลักษณะนี้ หลายแห่งทำครับ คราวหนึ่งผมก็เคยไปเที่ยวที่ราชบุรี ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง เขาก็มีแสงสีเนี่ยมาประดับ ในเวลากลางคืน นะครับก็ปรากฏว่าโชคดี ไปเมืองลำปาง ค้างคืนตรงกับวันที่5ก็เลยได้ชม แสงสีเสียง แต่อะไรก็ไม่มีความสุขเท่ากับได้ไปช่วยซื้อข้าวซื้อของ อุดหนุนสินค้า นะครับ และ เสร็จจากตรงนี้ เราก็กลับบ้านพัก เพื่อ เตรียมตัวว่า วันรุ่งขึ้น ถามลูกว่าแล้วพรุ่งนี้ลูกจะพาพ่อไปไหน นะฮะ จะพาพ่อไปไหน ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะพาพ่อเดินทางไป พิพิธภัณฑ์ไปอุทยานแห่งชาติ นะฮะ แจ้ซ้อน นะครับนะก็ เลย <laughs> ผมก็ จำ ชื่อรายละเอียด ก็พรุ่งนี้ติดตาม ฟังผมว่าผมจะเล่าให้ฟังแล้วผมมีความประทับอกประทับใจ อะไรบ้าง นะครับเพราะว่า บ้านพักที่พักคือบ้านคุณตาคุณยายเนี่ย ก็ เลี้ยวขวาเข้าเมืองลำปางเลี้ยวซ้ายไปอุทยานแห่งชาติ นะครับ งั้นพี่น้องครับ เมืองลำปาง หลายคนพูดว่า เป็นทางผ่าน คนมุ่งหน้าไปเชียงใหม่ ผมให้ท่านเปลี่ยนความคิดใหม่ ต่อไปถ้าเผื่อท่านจะเที่ยวเหนือนะครับ ก็ให้วางแผนเลย อ้าว ไปเที่ยวนครสวรรค์สักคืนนึง นะไปพัก กลางวันไปเที่ยวกำแพงเพชร นะหรือจะไปพัก เมืองลำปาง สักวันหนึ่งไหม เอาเมืองจังหวัดตากก่อน นะ ต่อจากนั้นก็ไปพักลำปาง แล้วก็ไปเชียงใหม่ นะครับ ก็คงจะดีเหมือนกัน แม้เสียดายและบ้านเราเนี่ยไอ้กิจการรถเช่า มันยังไม่ค่อยแพร่หลาย เพราะคนบางทีอยากเดินทางแต่ว่ามันไม่มีรถพาไปนู่นไปนี่ นะครับ แต่ผมก็เคยไปอุบล แล้วก็อยู่ว่างๆกลางวันรถไฟมันออกเย็น ก็ไปเช่ารถ แล้วก็ขับรถเที่ยว ในเมือง นะไปเที่ยววัดหลวงปู่ชาอะไรต่างเพราะฉะนั้นปีใหม่แล้วนะครับทำงานมาเหน็ดเหนื่อยทั้งปี เที่ยวกันบ้างก็ดีครับและถ้ามีลูกหลานไปด้วยนั่นแหละครับเป็นการเที่ยวที่มีความสุขมาก ครับตอนต่อไปจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติกันแล้วนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ้าชอบรายการนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามถ้าจะติดต่อใช้ Line @buan2494 ครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่าน ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรนะครับ ปุ๋ยในเครือประวิทย์กรุ๊ปนะครับท่านก็สามารถที่จะไปเลือกหาซื้อใช้กันได้ มีมากมายหลากหลายสูตรสำหรับในหลายพืช วันนี้ขอบพระคุณแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตาม รับฟังรายการของเรานะครับ สวัสดีครับ
ประวิทย์กรุ๊ปขอแนะนำ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก มีให้เลือกใช้หลายสูตร ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อยงามทนผลดก ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกปุ๋ยคุณภาพดีที่เกษตรกรมั่นใจสินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณผลผลิตติดดอกเพิ่มพูนปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรใช้น้อยงามทนผลผลิตสูง
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินใบได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร